สวัสดีครับ หลังจากที่ผมทำ YouTube แล้วก็เล่นเกม Pet Sim ผมก็มีบ้านมีรถใหม่นะครับ ไม่ใช่ชีวิตจริงนะครับ รถในเกม บ้านในเกมครับ สวยดีเนาะเป็นบ้านจริงก็คงดีครับ มาพบกับ Update ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ A Millionaire World สิ่งที่มาใหม่ก็คืออตรงนี้ครับ เป็นเหมือนคล้ายๆ Million Raffle ก็คือเหมือน ให้เราเอาลอตเตอรี่มาสุ่มฮิวนะครับ ในตรงนี้นะครับ วิธีซื้อซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องใช้เพชรซื้อคล้ายลอตเตอรี่อ่า สองหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ เราลองซื้อมาสักหนึ่งใบ ก็มาลองใส่ดูครับ ก็จะมีลอตเตอรี่ทั้งหมด มันเป็นตั๋วนะ ticket เรียก ticket ก็ได้ครับ ตั๋วทั้งหมด สี่แสน สี่หมื่นสามพัน อ่า ticket หรือตั๋วก็จะมีหน้าตาแบบนี้ อ่า Millionaire Ticket เรา ก็กด แล้วก็เลือกครับ ต้องเลือกก่อน กด enter เลยไม่ได้นะ นี่ ต้องเลือกก่อนว่าจะสุ่มกี่ใบหนึ่งใบ ซื้อมาแค่หนึ่งใบก่อน auto เรามีมันก็ใส่ให้อัตโนมัติ ตอนนี้ใส่ไปแค่ใบเดียวก่อนนะ ลองดูลองดู โอกาสที่ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ได้รับคิวนะ ต่อมาก็จะเป็น ตู้ Diamond Boost ครับ คือ มี boost เกี่ยวกับการ drop ของการเปิดไข่แล้วก็ boost เกี่ยวกับ การ drop ของเพชร เงินที่จะใช้ boost ได้จากการฟาร์มแบบสุดท้ายนะครับ ลองดู นี่ครับ หนึ่งหนึ่งใบ ไม่ใช่หนึ่งใบดิ มันเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้ยี่สิบห้านาที อ่าก็ boost ไปเลย ถ้าเราฟาร์มตลอดเรา boost ให้เต็มไปเลยก็ได้ครับ มันจะเป็นเวลา นี่บ้านมันสวยดีนะ boost drop ของ boost เปิดไข่แล้วก็ boost สำหรับ การฟาร์มเพชรหรือฟาร์ม diamond และอีกหนึ่ง Update ก็คือเป็นผลไม้นะ สามารถทำเป็น shiny ได้ ผลไม้ธรรมดาจะได้ stack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามระดับผลไม้ว่าเป็นผลไม้อะไร แต่ผลไม้ที่เราเราทำมาใหม่เนี่ย มันจะทำเป็น shiny ได้ นี่ครับ จาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นเท่าไหร่ น้อยๆก่อน มันใช้เพชรเยอะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า power stack เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ จากที่ที่ผมลองใช้นะ เราไม่สามารถกินผลไม้ได้ ถ้าเรายังมีผลไม้เดิม stack หนึ่งร้อย เหมือนมันบั๊กอะ จริงๆมันควรที่จะกินได้นะ เราต้องให้ผลไม้ธรรมดาลดลงไปก่อนเนี่ย ลองกินกินไม่ได้ กด eat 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 กินไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมันยังมีผลไม้อันเดิมที่เป็น stack อยู่ boost coin ก็ให้เยอะนะ จากห้าป่ะ เป็น เจ็ดจุดห้า เดี๋ยวปิด เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน mastery ที่กินผลไม้ auto ก่อน เดี๋ยวจะกินให้ดูครับว่าสามารถกินได้ อ่า มัน มันทับกันนะ มันไม่สามารถกินสองอันได้นะ นะครับ ยังกินไม่ได้นะ เดี๋ยวรอให้มันลดก่อน ให้มันลดเหลือสักเก้าสิบห้าหรือแปดสิบก่อน ผมลองหมดเลย ลอง เดี๋ยวแรกนึกว่ามันบั๊ก แล้วก็ Update สุดท้าย น่าจะเป็น Million Millionaire อาวันหนึ่งสามารถเล่นได้สิบครั้ง ก็รางวัลที่ได้รับก็คือฮิวตัวนี้ครับ เราเข้าไป คือจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ห้อง ถ้าไปทางด้านซ้าย ก็มีโอกาสมากกว่าที่ที่จะได้ แต่ถ้าเราแบบพอใจแล้ว อ้าว ผมยังไม่พอเลยนะ ทำไมเกลือขนาดนี้ เดี๋ยวรอเวลา รอเวลาอัปเดตก่อนนะ ถ้าตั๋วเนี้ย ต้องซื้อให้หมดนะ มันมีการรีของของบูธของร้านค้า ถ้าเราได้ mastery ของร้านค้าตรงนี้เพิ่มก็จะได้ นี่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อครั้งต่อไป และอีกอย่างอันนี้คือเลเวลแปดสิบนะ รางวัลแปดสิบ แล้วก็ ตั๋วเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะ double ให้คือได้รับได้รับ ได้รับคูณสอง เราต้องซื้อนะต้องซื้อ เพื่อที่จะทำ mastery ของมัน อัปเดตนี้ก็มีอะไรให้เราเล่นเยอะนะอาจจะกลับมาเล่น Pet Sim กันอีกครั้งนึงนะหลังจากที่เงียบหายไปนาน ลองดูกันครับว่า จะได้ไม่ได้ ดีไม่ดียังไง ลองคอมเมนต์มาดูครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอเวลาของประตูอัปเดตก่อนนะครับ จะได้ดูว่าอ่าน่าจะอัปเดตละ เข้าไปเลย เนี่ยครับ เราต้องเลือกขวาหรือซ้ายดีถ้าขวาคือออกเลยนะรับของรางวัลออกเลย อ่าเลือกซ้าย เลือกซ้ายไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเลือกซ้ายจนจนเจอ ฮิวตัวสีขาวนั้นนะเราจะไม่ได้รับแต้มแคนนะ <laughs> มีข้อดีข้อเสีย ถ้าเราอยากเนี่ยอีกแล้ว ทำไมเกลือจังอะเพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่ประตูเองนะ ต้องรอเวลาอัปเดตอีกแล้วครับ รอกันก่อน อ่ะหลังจากที่ คูลดาว ได้หมดลงเราก็จะมาเข้ากันอีกคือต้องเลือกซ้ายไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเราจะพอใจ ต้องเลือกซ้ายจนถึงยี่สิบเลยด้วยซ้ำครับ แต่ว่า มันมีข้อดีคือได้ฮิวข้อเสียคือ แต้มแคน ถ้าเราพอใจเราก็จะได้แต้มแคนตามห้องที่เราเข้ามานะครับ สมมติว่านี้ผมเลือกไป ผมจะไปสักสิบกว่านะแล้วค่อยออก แต่ว่ากลัวอ่ะเดี๋ยวให้ดูครับได้สิบสามแต้มแคนนะ เปลี่ยนใจกระทันหัน ไม่กล้าวัดเพราะว่าเกลือตลอด ถ้าไปถึงประตูที่ยี่สิบเราจะได้ฮิวนะแต้มเนี่ยเห็นปะ ผมได้หนึ่งแต้มเพราะว่าคะแนนสิบสามคะแนนเมื่อกี้อ่ะมันยังไม่ refresh เดี๋ยวรอให้ มันอัปเดตคะแนนผมก็จะขึ้นมานะครับ อัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้เพื่อนๆชอบกันไหม บ้านเพชรของผม <laughs> เพชรซิม อันนี้ผมก็แอบลงตั๋วไปห้าใบนะ เปอร์เซ็นต์ในการ drop ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ไม่รู้จะได้หรือเปล่า คือเอามาหลายแพทแล้วนะ ขอปังบ้างเถอะ อะไรแบบนี้ อ่าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับ หวังว่าทุกคนจะเล่นเกมให้สนุก ใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วย คอมเมนต์มาครับ ชอบไม่ชอบ หรือถ้าหากว่าเพื่อนๆได้หิวตัวใหม่อะไรแบบนี้ มาขิงกันได้นะครับ ใน Discord ใต้ Description เลยครับ สวัสดีครับ Update ที่ ยี่สิบเอ็ด Millionaire World บายบาย